สองฝั่งเมืองปากพนังยังคลาคลังผู้คนมากมายเมืองท่าเก่าเคยรุ่งวิไลที่ปักใต้เมืองนครศรียังคงสวยงามน่าชมอยู่สุขสมปากนั้นแห่งนี้มาไม้ละคนดี
เออเบาเล็กเบาใหญ่พี่เบาอยู่ตรงนี้เด้
สวัสดีเจ้า พี่ไข่เจ้า สวัสดีพี่ส้มเม่าน้องส้มแขก
สวัสดีจ้าน้องบ่าว
เอาไปรับปลาผีบอกคนว่าไปมากันแน่เด้ไป
น้องเมาแล้วลาวไม่สาลีกาพี่อยากจะบอกกับน้องว่าเด็กใต้จริงใจกับน้องถึงน้องจะมองว่าเขาคนนั้นคือพี่ชาย น้องเมาแล้วลาวแต่พี่เบาดึงแต่ดาวสาวได้ทั้งวันละน้องเมาแล้วลาวไม่งามตอนใจพี่อยากจะถามว่าน้องรักพี่ไหมถ้ารักและพี่จะ
มาไม้น้องเฮอมาเที่ยวลองแล ของดีมากแน่สวยงามโบราณปากนัง
ที่นี่ที่ไหนครับพี่ไข่ บ้านพี่อยู่ในป่าเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่ขนามหนักป่าจากบ้านพี่เอง
ฮะป่าจาก
ป่าจาก
ไหนครับ จากตรงนี้จากโน้นหรือจากนั้นครับผมไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่คือต้นจากพืชเศรษฐกิจของที่นี่ค่ะ เป็นพืชมหัศจรรย์ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้เกือบทุกอย่างเลยนะ
ไปเข้าบ้านกันก่อนมากันเหนื่อย
นางก้อนน้องนางก้อนคิดจะว่าเป็นบ้านเอง
มากันแน่ๆกินน้ำกินท้ากันก่อนค่ะพี่พี
น้องๆเลยกันยังนี่
หิวแล้วครับ
วันนี้พี่มีเมนูที่น่าภูมิใจนำเสนอไม่รู้ว่าน้องคำป้อกับน้องคำปั้นเคยกินกันไหม
เพียนป่าบอกที่ท่าเรือนี่เลยดึกจากส้ม
ฮะต้มส้มส้มอะไรครับ
ส้มนี่มาจากต้นจากที่ดอกเดินผ่านและกาเดียวและทำมาจากน้ำตาลจากที่ผ่านการดองจนเกิดรสเปรี้ยว
มามาพี่จะทำให้เล่แต่บอกเลยว่าร่อยจังหู้ ส้มแขกส้มแขกน้องช่วยหยิบวัตถุดิบให้พี่ที่
ได้เลยค่ะพี่สมเมา
ตั้งน้ำให้ปรุง ใส่ไข่กุ้งลงไปยีนหนึ่ง ใส่ขี้มิ้น ไข่ หอมเทียม แล้วรอปรุง ใส่ปลาบอกลงไป สุดท้ายใบกรูด จากนั้นน้องก็ใส่ของดี น้ำส้มจากลงไป ปรุงรสตามใจชอบน้องได้เลย แล้วตักใส่ถ้วย แค่นี้ก็จะได้ต้มส้มปลากระบอกของกินประจำถิ่นรสชาติที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้
โอ้หอมน่ากินมากเลยครับ กินกันเลยไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนอกจากต้มส้มปลาบอกแล้วและขั้วชาวคนแม่ไปเก็บน้ำว่านในป่าจากแม่ได้เตรียมปลาทอดไว้ให้ปลานี่เราก็ห้ามาจากในน้องป่าจากหลังบ้านน้ำชุบผักนอผักนอนี่ก็หาเอาตามข้างบ้านลูกจากอ่อนๆก็เอามาเนาะได้
นี่แหละกับข้าวที่เป็นมากกว่ากับข้าว กับข้าวที่บอกเราเรื่องราววิถีชีวิตของพวกเราชาวใต้ เออบอกเล็กเบาใหญ่ยกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวกลับลำปางกันแล้ว
เอ้าโชคดีนะเบาเล็กเบาใหญ่
เอาน้ำเพิ่งจ้างไปฝากแม่อุ้ยด้วยนะ
ขอบคุณครับ ผมจะเอาน้ำส้มจากไปให้แม่อุ้ย
น้ำส้มส้มไม่อร่อยจังวู้เหมือนที่พวกพี่บางคนทำให้กินครับ
น้องๆไปไม้รถออกแล้ว
หลายหลายปีผ่านไม่ได้กลับบ้านหัวใจคำหนึ่ง
ที่นี่ไม่มีซีฟู้ดแต่ก็มีต้มส้มปลากระบอกจากน้ำส้มจากรสเด็ดเปรี้ยวอร่อยถึงใจ ไม่มีปาร์ตี้ริมหาดแต่ก็มีมิตรภาพจากการนั่งล้อมวงกันกินข้าว พูดคุยเรื่องราวต่างๆ ความอบอุ่นและมิตรภาพที่ดี มันจะทำให้คุณและผมลืมปากพนังไม่ได้เลย อาหารไม่ใช่แค่เพียงรสชาติ แต่เป็นความทรงจำที่ถูกบันทึกไว้ ในทุกคำที่เราแบ่งปันกันกิน
หัวใจยินดี นกเขาขันกู